เธออาจจะเหมือนไฟที่เผาทุกๆอย่างแต่ว่าข้างใน
สนับสนุนโดยลีโก้หนึ่งในผู้นำผลิตภัณฑ์ตู้เซฟนิรภัยกันไฟระดับโลก
คุณนพรุจค่ะ คือปั๊บขอโทษจริงๆนะคะ ที่ไปมีเรื่องกับคุณเจนจิราค่ะ แล้วก็ขอโทษคุณนพรุจด้วยค่ะ ที่ไม่เคยบอกว่าสนิทกับคุณหมอหยดเทียนนะคะ แต่ว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญจริง ๆนะคะ ที่ได้มาดูแลคุณงามพิษนะคะ แล้วก็ถ้าปั๊บทำให้คุณนพรุจหรือว่าทำให้ใครไม่สบายใจ ย้ายปั๊บไปทำงานอย่างอื่นก็ได้นะคะ แต่ปั๊บขออย่างเดียวเลยนะคะ คุณนพรุจคะอย่าย้ายคุณหมอหยดเทียนออกจากการดูแลคุณงามพิษเลยนะคะ เพราะว่าเขาตั้งใจที่จะให้คุณงามพิษหายดีจริงๆค่ะ
ผมแค่จะมาบอกว่า ผมเคลียร์กับน้องสาวผมแล้วก็เจแล้วนะครับ จะให้คุณสองคนดูแลแม่ผมต่อ
ทำไมมันง่ายจังอะ แกว่ามันแปลกๆปะ ฮะ เทียน แกว่ามันแปลกไหมที่คุณนพรุจเขายังให้เราดูแลคุณงามพิษต่อ
ไม่แปลกมั้งเจ๊ เขาก็คง อยากจะหาเรื่องแกล้งเทียนไปวันๆ ดูอย่างวันนี้สิ เราก็มีเรื่องกับคุณเจนจิรา คงจะสะใจมั้งที่ได้หาเรื่องให้เทียนปวดหัวไปทุกวันน่ะ
หรอ แต่ฉันว่าเขาเปลี่ยนไปนะ
ก็ไม่เปลี่ยนนะเจ๊
ไหนแกลองบอกมาสิว่า ตอนที่แกไปค้างคืนที่โรงแรมกับเขาอ่ะ มันเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า
ไม่มีนะเจ๊ เราทำงานกันเฉยๆ
แล้วตอนอื่นอ่ะ มีอะไรเกิดขึ้นไหม
ไม่มี
หรอ แต่ฉันว่าเขามองแกเปลี่ยนไปนะ เขาไม่ได้หน้านิ่วคิ้วขมวดเหมือนเดิมแล้วอ่ะ ไหนลองมองตาฉัน มองแล้วห้ามหลบตาเลยนะ แล้วตอบมาสิว่า แกรู้สึกอะไรกับคุณนพรุจเขาใช่ไหม แกชอบเขาใช่ไหม ใช่ปะ แกชอบเขาใช่ปะ ฮะ
ค่ะคุณนพรุต
อ้าว มาพอดีเลย ฉันเห็นว่าเธอเนี่ยเพิ่งไปประชุมโครงการมูลนิธิกับคุณนพรุตมา แล้วก็ได้ยินมาว่าเธอช่วยเสนอโครงการกับโปรเจกต์นี้ด้วยอ่ะ ฉันก็เลยขอให้คุณนพรุตช่วยตามเธอมาอธิบายให้ฉันฟังหน่อย
ได้ค่ะ
เชิญค่ะ ส่งฉันแค่นี้ก็พอค่ะ เดี๋ยวให้หยดเทียนไปส่งต่อ ช่วงเนี้ยเราไม่ค่อยได้คุยกันเลย ฉันดีใจนะคะที่ได้มีโอกาสทำโครงการดีๆร่วมกับคุณน่ะ เอาไว้เราไปฉลองกันนะคะ ไปดินเนอร์ก็ได้ที่บ้านของฉันเหมือนเมื่อคืนนี้ เธอก็ไปด้วยนะหยดเทียน ถ้างั้นฉันขอตัวก่อนนะคะ ไม่รบกวนแล้ว
ครับ
เธอคงแปลกใจสินะ ว่าทำไมฉันถึงพูดดีกับเธอ ไม่ต้องสงสัยหรอกนะ เพราะตอนนี้ฉันรู้สึกว่าฉันเนี่ยไม่จำเป็นต้องระแวงเธออีกต่อไปแล้ว เธอคงจะเห็นด้วยตาของเธอเองแล้วสินะ ว่าตอนนี้ความสัมพันธ์ของฉันกับคุณนพรุตเนี่ย มันไปไกลถึงไหนต่อไหน ฉันว่าเธอควรจะหักห้ามใจซะดีกว่านะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยเธออาจจะต้องเป็นฝ่ายเสียใจอยู่เพียงฝ่ายเดียว
พี่วลัยสบายใจได้เลยค่ะ เทียนยังยืนยันคำเดิม เทียนไม่ได้รู้สึกอะไรกับเขาทั้งนั้น
ก็ขอให้มันจริงเถอะนะ แต่ถึงเธอจะคิดอะไรกับเขาเนี่ย แต่ฉันว่าเธอคงไม่กล้าทำอะไรแล้วละมั้ง เพราะเธอก็เห็นแล้วนี่ว่าคุณนพรุตเนี่ย เขาพอใจในสิ่งที่ฉันทำให้เขามากขนาดไหน ฉันคิดว่าเขาเนี่ย คงไม่หันกลับไปมองผู้หญิงที่จืดชืดอย่างเธออีกต่อไปแล้วล่ะหยดเทียน
อาจเหมือนคนโง่งมงายที่ยอมให้เธอทำร้ายแต่หัวใจฉันมันยังคงเชื่ออย่างนั้นเธออาจจะเหมือนไฟที่เผาทุกๆอย่างแต่ว่าข้างในมันไม่ใช่อย่างนั้นเป็นเพียงแค่ภาพลวงๆที่เธอสร้างมาเท่านั้น เพราะเธอนั้นเป็นไฟที่ให้ความอบอุ่น อาจยังไม่เห็นแต่ฉันก็ยังหวัง เพราะรักของเธอที่ซ่อนเอาไว้ตรงนั้น มันเป็นรักที่เป็นของจริง
น้องสาวของเธอตั้งใจยั่วพี่รุธขนาดไหนใครๆเขาก็ดูออก ทั้งสองคนค้างคืนด้วยกันในห้องเดียวกัน